สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นพามาติดตามเรื่องของผิวพรรณกันหน่อยแล้วกัน เวลาที่เรามีอายุมากขึ้นนะคะหลายคนก็อาจจะวิตกกังวลใจใช่ไหมคะว่ากลัวผิวของเราเนี่ยจะแก่จะเหี่ยวจะย่นจะดูโทรมมากกว่าที่ควรจะเป็น ถึงแม้ว่าเราจะหยุดอายุของเราไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผิวพรรณเรามีวิธีการในการชะลอให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์กว่าอายุได้นะคะ หลากหลายวิธีการที่เราสามารถทำได้ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การดูแลผิวเท่านั้นนะ แต่ว่าเรื่องของอาหารการกินนะคะ อาหารบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะกินเข้าไป แล้วเป็นตัวช่วยในการผลิตคอลลาเจนให้กับร่างกายของเราได้ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
ผิวของเราเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดและมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดของร่างกาย แบ่งออกเป็น 2 ชั้นด้วยกันค่ะ นั่นคือผิวหนังชั้นกำพร้า จะเป็นผิวหนังชั้นตื้น และผิวหนังผิวชั้นหนังแท้ จะเป็นผิวหนังชั้นที่ 2 และเป็นชั้นที่ลึกลงมา ซึ่งผิวหนังในชั้นนี้ประกอบขึ้นจากเนื้อเยื่อเกี่ยวพันและมีอิลาสติน ซึ่งเป็นเส้นใยที่ทำหน้าที่ให้ความยืดหยุ่นของผิวและคอลลาเจน ซึ่งทำให้ผิวมีความแข็งแรงนอกจากนี้ผิวชั้นหนังแท้ก็ยังมีหลอดเลือดที่ให้สารอาหารแก่ผิวอีกด้วยค่ะ เวลาเรามีอายุมากขึ้น คอลลาเจนและอิลาสตินในผิวของเราก็จะลดลง รวมถึงจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในด้านความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของผิวหนัง ผิวหนังชั้นกำพร้าจะบางลง และจำนวนเซลล์ที่สร้างเมลานินก็จะลดลง รวมถึงเซลล์ที่เหลืออยู่ก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เห็นได้จากริ้วรอยที่เริ่มปรากฏผิวของเราจะดูบางลง และเราอาจจะเริ่มมีจุดด่างดำ หรือที่เรียกกันว่าจุดด่างดำในผู้สูงอายุนั่นเอง ความเปลี่ยนแปลงในผิวหนังมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ส่งผลต่อผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ผิวเสื่อม รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี UV เป็นบ่อนทำลายเส้นใยคอลลาเจน และเซลล์ที่ผลิตเมลานิน ดังนั้นทุกๆวันต้องไม่ลืมปกป้องผิวเมื่อออกแดดและซื้อครีมกันแดดที่มีคุณภาพเพื่อช่วยทำให้ผิวของเราแลดูอ่อนวัยและมีสุขภาพดีเมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้คอลลาเจนก็ยังเป็นหนึ่งในโปรตีนสำคัญที่ช่วยดูแลความแข็งแรง ความยืดหยุ่นและความนุ่มของผิว เราสามารถผลิตคอลลาเจนในร่างกายได้จากกรดอะมิโน ซึ่งเป็นโครงสร้างของโปรตีน โดยการรับโครงสร้างของคอลลาเจนจากอาหาร ส่วนมากก็จะพบได้ในเนื้อสัตว์ ปลาขนาดเล็ก เช่น ปลาซาดีน ที่จะมีการบริโภคก้างเข้าไปด้วย รวมทั้งเครื่องดื่มคอลลาเจน และสารอาหารจำนวนหนึ่งที่จำเป็นต่อการผลิตคอลลาเจน ก็ได้แก่วิตามินซีพบในผลไม้ เช่น ฝรั่งกีวี พริกบรอกโคลี ซิงค์พบในอาหารที่มีซิงค์ได้ เช่น หอยนางรม เนื้อแดงไร้ไขมัน โฮลเกรน ถั่วฝัก และเมล็ดฟักทองค่ะ ส่วนทองแดงจะพบในถั่วเมล็ดแห้ง ธัญพืช ผลไม้สดและผัก วิตามิน B2 พบได้ในผักใบเขียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ไข่ และโฮลเกรนค่ะ วิตามิน A ส่วนใหญ่จะพบในผลิตภัณฑ์จากนมและไข่ นอกจากนี้เราสามารถเติมวิตามิน A ให้กับร่างกายจากเบต้าแคโรทีนจากแครอท มันฝรั่งฟักทอง และพริกได้อีกด้วยนะคะ กำมะถันพบในอาหาร เช่น กระเทียม หัวหอม อินทผลัม และบรอกโคลีค่ะ นอกจากนี้ผิวพรรณก็ยังต้องการสารอาหารที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิว และลูทีนรวมถึงซีแซนทีน ที่จะพบในผักใบเขียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งปวยเล้ง ไข่แดง กีวี องุ่น ซูกินี่ สควอช และข้าวโพด ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และความยืดหยุ่นของผิว รวมถึงช่วยปกป้องผิวจากผลกระทบของแสงแดดด้วยค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคนที่ทำความดีโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ คนที่เราจะนำมาแนะนำและเสนอให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันเนี่ยมีมาจากหลากหลายสาขาอาชีพนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะยกย่องใครว่าเป็นคนทำดีสร้างคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองประเทศชาติของเราติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ช่วงคนทำดีวันนี้พาทุกท่านมาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วพระทันตธาตุศักดิ์สิทธิ์จากวัดหลิงกวงสาธารณรัฐประชาชนจีนและนี่คือพลังศรัทธาของมหาชนจากทั่วทุกสารทิศที่หลั่งไหลเข้ามาสักการะพระเขี้ยวแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตก่อนที่จะอัญเชิญกลับสาธารณรัฐประชาชนจีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากประชาชนทั่วไปที่หลั่งไหลเข้ากราบสักการะพระเขี้ยวแก้วแล้วหากใครที่เดินทางมาที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงจะเห็นเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มาคอยให้บริการอำนวยความสะดวกตอบข้อซักถามของประชาชนบริการรถวีลแชร์ให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการบริการร่มเพื่อป้องกันแสงแดดรวมถึงเป็นช่างภาพจำเป็นให้ประชาชนที่ต้องการเก็บบันทึกภาพความทรงจำกับการมาสักการะพระเขี้ยวแก้ว
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาบริการประชาชน ครับ
มาทุกวันไหมคะ
มาสลับหมุนเวียนกันมาครับผมกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทยครับผม วันนี้ก็มา ประมาณ50นายครับผม ต่อวันครับวันละ50นายครับผม เราตั้งใจมาครับตั้งใจมาด้วยใจครับ จิตอาสาของพระราชทานของพระองค์ท่านครับผมจิตอาสามาด้วยใจครับผมครับทำความดีด้วยใจครับผม ไม่ครับผมไม่ร้อนไม่เหนื่อยครับผมภูมิใจครับที่ได้มารับใช้ประชาชนครับผมครับดีใจครับผมดีใจ มากเลยครับที่คุณตาคุณยายมาให้พวกผม บริการให้ครับผมรับใช้ครับผม
ก็คือจะมีบริการเข็นรถวีลแชร์อย่างที่มีจิตอาสามาช่วยนะแล้วก็จะมีดูแลที่ตรงทางเข้า ดูแลบริเวณ อำนวยความสะดวกต่างๆบริเวณรอบๆงานนะครับ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ ทำด้วยใจที่แบบเต็มที่ที่จะทำ เราก็ดีใจที่เห็นประชาชนเนี่ยได้มากราบไหว้สักการะพระเขี้ยวแก้วแล้วก็ได้รับความสุขได้รับสิ่งดีๆกลับไปเราก็ รู้สึกหายเหนื่อยเวลาที่เห็นเขามีความสุขนะครับก็เลยความร้อนมันก็ร้อนจริงแต่ว่าเห็นความสุขเขามันทำให้เราหายเหนื่อยอันนี้มาตั้งแต่ 6:30แล้วครับเพราะว่าต้องมาเตรียมงานเตรียมทุกอย่างก่อนนะครับ
ตลอดทั้งวันแม้จะร้อนและเหนื่อยแต่คณะจิตอาสาบอกว่าทำด้วยความเต็มใจที่จะให้บริการประชาชนโดยแต่ละวันจะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาบริการประชาชนราวๆ 50-60 นายอยู่ประจำตามจุดต่างๆตั้งแต่ประตูทางเข้ารอบๆมณฑลพิธีไปจนถึงทางออกจากพื้นที่สนามหลวงหากประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือก็พร้อมให้บริการเต็มที่สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยไม่ว่าสถานการณ์ใดคนไทยก็เอื้อเฟื้อต่อกันเสมออีกทั้งยังสะท้อนถึงแรงศรัทธาที่ชาวพุทธยังมีต่อพระพุทธเจ้า สำหรับพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว รัฐบาลจีนให้รัฐบาลไทยอัญเชิญจากวัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง มาประดิษฐานที่ราชอาณาจักรไทยเป็นการชั่วคราว ณ ท้องสนามหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม 2567 เป็นพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งเชื่อว่าเป็นฟันของพระพุทธเจ้า ที่ถูกค้นพบตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1955 ภายในเจดีย์โบราณใกล้เมืองซีอาน และถูกนำมาประดิษฐานในอาคารพิเศษที่วัดหลิงกวง ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,000 ปี ซึ่งพระเขี้ยวแก้วเป็นศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก การที่ได้มาประดิษฐานที่ประเทศไทยก็ถือเป็นสิริมงคลหนึ่งของชาวไทย โดยจะเปิดให้ประชาชนได้สักการะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เท่านั้น ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของทุกวัน และจะอัญเชิญกลับประเทศจีนในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ทั้งนี้ขอความร่วมมือผู้ที่ต้องการที่จะมาสักการะพระเขี้ยวแก้ว เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ห้ามนำอาหาร เครื่องดื่ม ขวดน้ำ และแก้วน้ำทุกชนิดเข้ามาภายในบริเวณงานค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เช่นเคยที่เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ อะไรก็ตามที่คุณไม่ควรพลาดเป็นเทรนด์ของโลก และเป็นเทรนด์ของประเทศ ติดตามไปพร้อมๆกันในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
ข่าวดีสำหรับคนที่กำลังได้รับผลกระทบด้านรายได้ในการชำระเงินงวดจากการกู้สินเชื่อต่างๆ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.พร้อมให้ความช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระลูกค้าในการชำระเงินงวดเพื่อให้สามารถรักษาบ้านของตนเองไว้ได้ต่อไปโดยเปิดให้ลูกค้าของธนาคารลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยผ่านช่องทางต่างๆ ทางเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.go.th .th/คุณสู้ หรือแอปพลิเคชัน GHB All Gen และแอปพลิเคชัน GHB All Be Friend ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 โดยลูกค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นผู้ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 5 ล้านบาท ที่มีการทำสัญญาก่อนวันที่ 1 มกราคม 2567 และมีสถานะค้างชำระเกิน 30 วัน แต่ไม่เกิน 365 วัน หรือมีสถานะค้างชำระไม่เกิน 30 วัน ที่เคยปรับโครงสร้างหนี้และเคยค้างชำระมากกว่า 30 วัน ระหว่างปี 2565 ถึงปี 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่แอปพลิเคชัน GHB All Gen และที่ www.ghbank.co.th
ดร.กฤษภกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA กล่าวว่า ในฐานะผู้กำหนดทิศทางนวัตกรรม NIA ทำหน้าที่เชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาระบบนิเวศสตาร์ทอัพไทยให้เติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ให้ความสำคัญกับการบ่มเพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัย ผ่านโครงการ Startup Thailand League ที่ดำเนินการต่อเนื่องมาแล้ว 8 ปีซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างและส่งเสริมผู้ประกอบการเยาวชน ผ่านแนวคิด การพัฒนาศักยภาพ การสนับสนุนทุน การเติบโตทางธุรกิจ และการเชื่อมโยงสู่ตลาดโลก โดยได้เดินหน้าปั้นนักศึกษาไทยสู่โลกสตาร์ทอัพเต็มรูปแบบปีที่ 9 ในโครงการ Startup Thailand League 2025 พร้อมขยายเครือข่ายความร่วมมือสู่ 50 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ตั้งเป้าผลักดันนักศึกษาจดทะเบียนบริษัทกว่า 110 แห่ง สร้างมูลค่าธุรกิจทะลุ 150 ล้านบาท โดยโครงการได้ออกแบบ 3 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรม Coaching Camp ใน 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ กิจกรรมเวทีแข่งขันนำเสนอไอเดียธุรกิจระดับภูมิภาค เพื่อเฟ้นหาสตาร์ทอัพดาวรุ่ง และกิจกรรม National Pitching เวทีชิงแชมป์ระดับประเทศสำหรับผู้ชนะในแต่ละภูมิภาค เพื่อค้นหาสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ที่พร้อมต่อยอดสู่ตลาดจริง
กุสินาราหรือกุสินครรัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย สังเวชนียสถานแห่งที่ 4 ในสมัยพุทธกาล เป็นเมืองเอก 1 ใน 2 ของแคว้นมัลละ ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำคู่กับเมืองปาวะ ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระโคตมะพุทธเจ้า ความหนาแน่นของประชากรชาวอินเดียมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก ทำให้ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากยังคงเดือดร้อน ลำบาก และการเจ็บไข้ได้ป่วยยังคงยากในการเข้าถึงสถานพยาบาล และเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ให้มีลมหายใจต่อชีวิตอยู่ได้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสถานพยาบาลกุสินารา โดยวัดไทยกุสินารา ซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในแดนพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีเป็นเพียงมุมเล็กๆที่ตั้งขึ้นเพื่อแจกจ่ายยา โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุเอ็ด คชเสนี เป็นโยมอุปถาก จากนั้นคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลได้ร่วมมือกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี สมัยพระท่านทวัชชัยทวีศรีอดีตเอกอัครราชทูต ได้ริเริ่มเชิญมูลนิธิฮานนามซิง ฮาอันกอ สัจเทพ มีคุณกรูมักซิง สัจเทพ คณบดีชาวไทยอินเดีย ซึ่งมีคลินิกการกุศลที่นครกรุงเดลีอยู่แล้ว ให้มาตั้งคลินิกที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเพื่อดูแลรักษาพยาบาล และสงเคราะห์การรักษาพยาบาลแก่สาธารณชนผู้ด้อยโอกาส และขาดกำลังทรัพย์ ต่อมามูลนิธิสถานที่ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้เดินทางมาไหว้พระปฏิบัติธรรมที่วัดไทยกุสินารา และได้เห็นพ้องต้องกันว่า การตั้งคลินิกแห่งนี้มีประโยชน์ใหญ่หลวงนัก จึงเสนอให้ขยายกิจการออกไปเป็นสถานพยาบาล เพื่อรองรับชาวไทยที่มาแสวงบุญ และเป็นผลดีต่อการฟื้นฟูพระศาสนา รวมถึงเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้น
อาตมาได้อยู่ตรงที่สถานที่ปรินิพพาน เห็นถึงความสำคัญของลมหายใจ การที่ลมหายใจจะหมดลมหายใจเนี่ยมันชั่วแวบเดียว ฉะนั้นการที่เราได้ดูแลลมหายใจสามารถรักษาลมหายใจให้คนที่นั่น เป็นบุญกับคนที่ได้ทำและต่อชีวิตให้คนที่เข้ามารักษาการพยาบาลสาธารณสุขของคนอินเดีย ยังเข้าไม่ถึง เคยถามคนว่าทำไมคุณ ถึงผ่านโรงพยาบาลมาหลายโรงพยาบาล มาที่นี่เพราะอะไร เขาให้คำตอบว่า เขาได้ยาดี เขาได้หมอดีจากการรักษาที่นี่ไม่ใช่เฉพาะคนท้องถิ่น แต่คนนอกเขตที่มาจากไกล และสิ่งที่ สำคัญ คือเป็นการเผยแผ่หานพระศาสนาในต่างประเทศทำให้คนได้รู้จักพระพุทธศาสนา และทำให้คนได้รู้จักน้ำใจของคนไทย
ปัจจุบันสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก ประกอบด้วย ห้องตรวจ 5 ห้อง ห้องเอ็กซเรย์ ห้องอัลตราซาวด์ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เลือด ห้องกายภาพบำบัด คลินิกพิเศษเฉพาะทาง ห้องฝึกปฏิบัติสมาธิสมดุลกายจิต ห้องพักแพทย์อาสาสมัครปฏิบัติงาน ห้องพักฟื้นชั่วคราวพระเถระผู้ใหญ่ ห้องปฐมพยาบาลพักฟื้นสำหรับผู้เดินทางมาแสวงบุญ โดยการให้บริการแก่ผู้ป่วยทุกเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และวรรณะ ทั้งในเขตพื้นที่โดยรอบและเมืองใกล้เคียง เช่น โครัคปู หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ไกลออกไป เช่น ไวสาลีเป็นต้น โดยคิดค่าบริการเพียง 12 รูปี หรือ 6 บาทรักษาทุกโรค และทุกวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษา เปิดรักษาฟรี โดยมีพระวิเทศวชิรยานวิ รักษาการเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเป็นผู้บริหารและดูแล
ขอเชิญชวนโยมทั้งหลาย ร่วมบุญ การสร้างโรงพยาบาล ที่ประเทศอินเดียเมืองพุทธภูมิที่จริงการ บริจาคเงินการสร้างโรงพยาบาลเนี่ย ทำที่ไหนก็ถือว่าเป็นบุญทั้งนั้น แต่บัดนี้อยากเชิญชวนให้คน ทำที่สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานฉะนั้นการได้บริจาค ทำบุญที่นั่นก็มีความเชื่อว่าเป็นการต่ออายุ ของคนที่บริจาคได้อานิสงส์ก็คือได้มีอายุและเป็นการรักษาธาตุขันธ์ เป็นการไม่เจ็บไม่ป่วยและมีความเจริญในทางร่างกายและจิตใจและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้บูชาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน
ทั้งนี้เปิดโอกาสให้สาธุชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโรงพยาบาลกุสินารา ผู้ที่สนใจสมทบทุนการสร้างสามารถร่วมได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี 078 2 147 995 มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช หรือธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 082 099 3174 ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ รวมถึงสิ่งที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบนี้เนี่ยติดตามกันได้จากรายการคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ